ทางจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ เพิ่นกะอำนวยความสะดวกจัดรถส่งประชาชนชาวลาวเนาะค่ะ พี่น้องชาวลาวของเฮานี่ล่ะ ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครเนี่ย ไปยังชายแดนช่องเม็กค่ะ เพื่อให้ทันเวลาปิดด่านในมื้อนี้ค่ะ อยู่สถานีขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ ก็มีประชาชนชาวลาวเนาะค่ะ ได้หยุดงานแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทั้งจังหวัดปริมณฑล แล้วก็จังหวัดชลบุรี เพิ่นก็สิกลับไปยัง สปป.ลาวบ้านเฮานี่ล่ะ พบว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ย ชาวลาวนี่ประมาณ 700 คน ถ้าขึ้นรถโดยสารอยู่ บขส. สถานีขนส่งอุบลราชธานีนี่ล่ะ สิเดินทางไปด่านถาวรช่องเม็กเนาะค่ะ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี บัดที่นี่รถโดยสารบ่เพียงพอ คือด่านนี่สิปิดมื้อแลงนี่ล่ะ
ค่ะ
รถโดยสารก็บ่พอ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ขนส่งเนาะค่ะ เพิ่นก็มีวิสัยทัศน์แล้วก็คิดนำเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาไปอำนวยความสะดวกในการประสานรถรับจ้างให้กับประชาชนชาวลาว บ่ซั้นคันกลับไปบ่ทันเวลากะข้ามด่านบ่ได้ มีปัญหาอีกเนาะค่ะ เพราะว่าด่านสิปิดนี่มื้อนี้ล่ะประกาศปิดมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้ 23 มีนาคมนี่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านนายไพศาล แสนร่มเย็นค่ะ เพิ่นเป็นรักษาการสถานีรถไฟอุบลราชธานี
ค่ะ
เพิ่นก็บอกค่ะว่าก่อนที่ยังบ่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
ค่ะ
เฉลี่ยรายได้ของขบวนรถของสถานีรถไฟอุบลราชธานีค่ะ มื้อหนึ่งเนี่ยตกมื้อละ 200,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นี่ค่ะ ประชาชนมาใช้บริการนี่ลดลงไปหลายเลยค่ะ
ค่ะ
60 ถึง 70 เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะ ก็บ่น้อยเด้
ค่ะ
ค่ะ
200,000 70 เปอร์เซ็นต์นี่ โอ้โห ยังอยู่หลักหมื่น
หายไป 140,000 ค่ะ ตอนนี้รายได้เหลืออยู่ 5-6 หมื่น แม่น ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ แต่ว่ามันเป็นการป้องกัน แม่น ประชาชนอาจจะทราบข่าว จำเป็นเก็บตัว เนาะ แล้วก็ลดการเดินทางลงค่ะ